สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอาสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วแจ๋วยายลินมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ก็มานั่งแผ่แว่ <laughs> แดดอุ่นๆอยู่ในสวนพริกคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องก็สิสงสัยติเป็นหยังยายลินคือแต่งตัวแนวนี้ <laughs> ยายลินเป็นคนมักผ้าไหมผ้าฝ้ายเป็นคนอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ต่อให้มาอยู่ในยุโรปยายลินก็สิใส่ค่ะพี่น้องคะใส่ให้ฝรั่งได้มองเห็นถึงความสวยงามของคนเอเชียของเฮาได้มองเห็นความสวยงามของวัฒนธรรมของเฮาที่มีการถักทอผ้าไหมผ้าฝ้ายที่ก่อ ร่างสร้างโตมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์เนาะค่ะเนาะยายลินมักมักแนวนี้ค่ะพี่น้องค่ะยายลินก็เลยเอามาใส่อัดคลิปแล้วยายลินหลังจากยายลินอัดคลิปเสร็จแล้วยายลินก็สิออกไปข้างนอกหาดื่มกาแฟพี่น้องค่ะพู้นน่ะ เป็นคนโสดก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องเพิ่นออกไปหาดื่มกาแฟย่างผ่าสวนผ่าผักให้หมาเห่าเล่นซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง <laughs> โอ๊ยเว้าบาปเว้าเวร ค่ะพี่น้องคะเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนบ่ ค่ะยายลินก็หวังว่าคลิปของยายลินแต่ละคลิปที่นำเสนอออกไปอาจสิมีประโยชน์บ้างบ่ด้านใดก็ด้านหนึ่งหรือว่าความสนุกสนานเพลิดเพลินต่างๆเนาะค่ะเนาะเทื่อว่าท่อนใดคำใดอันใดเว้าออกไปบ่ถูกบ่ต้องยายลินกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะกราบสวยๆค่ะพี่น้องคะค่ะเรื่องราวของยายลินที่มาอยู่ประเทศอังกฤษแรกๆเป็นจั่งใดยายลินก็ได้เกริ่นได้บอกไปในส่วนหนึ่งแล้วเนาะค่ะเนาะว่าการเอาออกมาแบ่งปันกันนี่อยากให้สายฝอได้รับรู้ว่าการที่เราคาดหวังกับชีวิตอ่าว่าการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศแล้วความคาดหวังของเราบ่ได้ดั่งใจบ่ได้ดั่งสมหวังเราสิแก้สถานการณ์ชีวิตไปจั่งใดยายลินก็ได้เฮ็ดคลิปต่างๆของนักสู้ชีวิตในต่างแดนคนสู้ชีวิตในต่างแดนให้ฟังให้เบิ่งเป็นแต่ละตอนไว้แล้วก็พี่น้องก็สามารถไปรับชมย้อนหลังได้นะคะแต่คลิปแต่ละคลิปที่ยายลินกำลังออกมานี่สิเป็นการเริ่มต้นมาเหยียบเมืองอังกฤษใหม่ๆซึ่งพี่อ่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านถามมาหนึ่งในนั้นก็มีคุณพี่อัญญาเจ็ดสิบสามถามมาว่าฝรั่งดูแลเราดีบ่ เขาดูแลเราจั่งใดแหน่ยายลินก็สิเอาอ่าชีวิตเจ้าของออกมาเว้าทั้งนี้ทั้งนั้นยายลินได้ออกตัวไปตั้งแต่คลิปก่อนแล้วนะคะว่ายายลินบ่ได้มาเว้าเพื่อให้อดีตสามีมีความเสียหายใดๆทั้งสิ้น เขาไม่รู้เขาก็ไม่ผิดนะคะอ่าทุกคนเราสามารถเอา มุมมองเอาจุดต่างๆออกมาแบ่งปันแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนาะค่ะเนาะค่ะเกินไปหลายเติบแล้วยายลินก็สิมาต่อตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะอ่าหลังจากที่มาอยู่กับแฟนได้อ่า อ่าเกือบเดือนยายลินเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้โทรกลับบ้านพี่น้องจ๋า ยายลินเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้โทรกลับบ้าน พี่น้อง อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะเฮามาต่อกันค่ะพี่น้องค่ะตะกี้ยายลิน <laughs> ลืมของบางอย่าง ค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องก็สิสงสัยว่า ยายลินโทรกลับบ้านได้จั่งใดเนาะค่ะเนาะ นี่คือโทรศัพท์ที่ยายลินใช้อยู่ประเทศอังกฤษตอนยายลินมานะคะค่ะอ่าสิเป็นเบอร์ของประเทศอังกฤษแล้วก็ เขาใช้ระบบเติมเงินแบบ สมัยแต่กี้สิบกว่าปีที่แล้ว Talk Talk Mobile เนาะค่ะเนาะเขาเจ้าสิเติมเงิน อดีตสามีของยายลินเลาสิเติมเงินให้เทื่อละห้าปอนด์พี่น้องเงินห้าปอนด์นี่อ่าเวลาเราโทรกลับเมืองไทยตามเบอร์ที่เราจดไว้ในสมุดเนาะค่ะเนาะเวลาเราโทรกลับเมืองไทยอ่าก็ค่อนข้างสิประหยัดชั่วโมงหนึ่งก็สิหมดถ้าคุยกับแม่คุยกับญาติพี่น้องหรือว่าหมู่พวกหนึ่งชั่วโมงก็จะหมดอยู่ราวๆหนึ่งปอนด์หรือห้าสิบบาทเนาะค่ะเนาะนั่นคือวิธีเดียวที่ยายลินติดต่อพ่อแม่น้องชายแล้วก็หมู่พวกที่สนิทกันเนาะค่ะเนาะค่ะ พี่น้องอาจสิถามว่าแล้วเบอร์เราโทรศัพท์เราที่นำไปจากเมืองไทยจะใช้ได้ไหม เฮาใช้บ่ได้พี่น้องเฮาต้องมาซื้อเบอร์ของประเทศอังกฤษใส่ซึ่งตอนนั้นอ่ายายลินบ่ทันได้มีเบอร์อ่าที่บ่ทันได้มีโทรศัพท์อ่าแบบที่สิต้องเขาเอิ้นอิหยังล่ะสมัยที่เราใช้อยู่ซุมื้อนี้เขาเอิ้นอิหยัง <laughs> ยายลินเว้าบ่ถูกค่ะยายลินต้องใช้โทรศัพท์เครื่องนี้โทรหาแม่ทุกๆมื้อยายลินติดอยู่ในบ้านพี่น้องยายลินติดอยู่ในบ้านซุมื้อซุมื้อพริกก็บ่มีกินเพราะว่าบ่รู้สิไปซื้อไสได้บักแตงมาตำบักแตงพี่น้องปลาร้าก็บ่มีกินร่างกายขาดปลาร้าเหมือนขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ในชีวิตพี่น้องจ๋าร่างกายขาดปลาร้ายายลินอยากกินปลาร้าก็บ่ได้กินรู้บ่พี่น้องยายลินบ่มีครกเดะยายลินตำบักแตงยายลินหยุมเอาเอาบักพริกป่นที่แม่ให้มาผงชูรสโชคดียายลินติดกระเป๋ามาขาดบ่ได้พี่น้องคะค่ะเอาเกลือแทนน้ำปลานั่นคือวิถีชีวิตของยายลินในจังหวะแรกๆที่มาใช้ชีวิตร่วมกับฝรั่งนะคะ หลายๆคนก็สิมีโมเมนต์ว่าเออไปปานนั้นแล้วผัวคือดูแลบ่ดี บ่ได้อยากโทษเขาดอกค่ะเพราะว่าคลิปที่ผ่านมายายลินก็ได้บอกไปแล้วว่าคนไม่รู้คือคนไม่ผิดเขาอาจสิบ่ได้เตรียมพร้อมเขาอาจสิบ่ได้รู้ว่าการมีเมียคนไทยเขาจะต้องเตรียมอะไร ไว้รอเราบ้างให้เราบ้างต้องพาเราไปไหนพี่น้องเอ้ยเป็นเดือนพี่น้องเป็นเดือนอยู่จั่งซั้นล่ะข้าวที่ซื้อมาจากช็อปก็ยอมกินเอาบาดนี้ครบหนึ่งเดือน แฟนมีโอกาสได้พาไปหาพ่อหาแม่เพิ่นเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ ไปหาแม่ย่าพี่น้องจ๋า คลิปยายลินเสียงดังดีบ่พี่น้อง บอกให้ยายลินรับรู้แหน่เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ไปหาแม่ย่าพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกไปหาแม่ย่าพ่อปู่ บ้านเพิ่นหลังบักใหญ่พี่น้อง หลังบักใหญ่ สี่ห้าห้องนอนพู้นละ เพิ่นอยู่กันสองคน อ่า ตายายเพิ่นค่ะ ยายลินก็ฟังเพิ่นเว้าบ่ค่อยรู้เรื่องดอก เพิ่นก็ต้อนรับขับสู้ดีอยู่ดอกค่ะพี่น้องคะ อันนี้บ่ติบ่หิปู่ย่าเด้ ปู่ย่าก็ดีพี่น้อง ปู่ย่าดีอยู่ ดี ดีคักอยู่ดอกพี่น้อง ดีจนมามีวินาทีสุดท้ายช่วงที่ยายลินฟ้องหย่าลูกชายเลานั่นล่ะ เลาก็เลยเปลี่ยนพรรค <laughs> อันนี้บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ หัวอกแม่ <laughs> ไม่ให้ใครทำร้ายลูกฉัน บ่ว่าเพิ่นว่าโตรักลูกซุคนเนาะค่ะเนาะ อันนี้เราบ่เว้าถึง ค่ะ ทีเนี้ยหลังจากที่ไปทักทายพ่อแม่เพิ่นเรียบร้อยแล้ว ก็มีการนัดแนะว่าวีคต่อไปลูกชายบ่ได้เฮ็ด overtime แล้ว เออ สิพาลูกไผ่ออกไปข้างนอก อืม ไปนำกันสี่คนนี่ล่ะ พ่อ พ่อเพิ่นแม่เพิ่นแล้วก็อดีตสามียายลินแล้วก็ตัวยายลินเอง พาออกไปกินข้าวนอกบ้าน ย้านลูกไผ่เหงา ว่าซั่นว่า พาไปพี่น้องเอ๋ย ด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ศึกษาวัฒนธรรมของคนยุโรปในการกิน ในการก็พอรู้มาบ้างนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้รู้ลึกซึ้ง อันนี้จะเป็นประโยชน์แด่สายฝอนะคะ แต่ว่าสายฝอปัจจุบันนี้ก็เก่งแน่แล้วล่ะค่ะ บ่คือสมัยยายลินดอก สมัยยายลินนั่นค่อนข้างยายลินซื่อบื้อพี่น้อง <laughs> ค่ะ อ่า เพิ่นก็พาไปกินอาหารฝรั่ง ซึ่งการทานอาหารฝรั่งที่เรียกว่า roast dinner มันสิเป็นอาหารจานเดียว จานใหญ่ๆ จานบักใหญ่เลยเด้พี่น้อง เราจะเอาทุกอย่างลงในจานเดียวกัน แล้ววิสัยของคนต่างชาติ วิสัยของฝรั่ง ทานเขาจะทานให้หมดนะคะ จานนั้น อ่า อยู่ราวๆเจ็ดปอนด์กว่า ถ้าตีเป็นเงินไทยเฮาณตอนนั้นก็ อ่า สามร้อยนิดๆนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ ในหนึ่งจานนะคะ ยายลินกินบ่ได้พี่น้อง ยายลินกินไปสองสามคำ มองหน้าอดีตสามี มองหน้ายายลินสิฮาก ด้วยความที่ยายลินบ่ชินกับอาหารฝรั่ง ซึ่งบ่มีพริกมีเกลือเขียปลาร้าอิหยังจักอย่างพี่น้องจ๋า ก็น้ำเกรวี่ข้นๆราดเทิงเนื้อหมูที่อบแล้ว เนื้อไก่งวงที่อบแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็สิมีผักที่ใส่ชีสใส่หยัง ยายลินกินบ่เป็น ในความคิดตอนนั้น อ่า บอกได้คำเดียวว่า ฮ้วย จานข้าวเพิ่นคือใหญ่แท้ใดสิกินเบิดสิเอาท้องใส่ใส่เออคิดได้ส่ำนั้นกินไปก็สิฮากพี่น้องยายรินฝืนกินบ่ได้ก็เลยต้องอิ่มเวลายายรินยายรินอิ่มอาหารทุกอย่างเฮาสิต้องวางช้อนกับส้อมไว้นำกันไว้นำกันแฟนก็เลยเหลียวเบิ่งหน้ายายรินทำเฮ็ดหน้าเหมือนกับว่าโอ้ยอย่าขายหน้าข้อยเด้อเฒ่าอิหยังประมาณนี้น่ะพี่น้องซึ่งเฮาก็บ่ได้รู้ว่าการที่เราทานอาหารไม่หมดจานน่ะมันเป็นการเสียมารยาทสุดๆเป็นการที่บ่ให้เกียรติเขาอันนี้เท่าที่ยายรินรับรู้มานะคะในส่วนหนึ่งสิถูกมากถูกน้อยส่ำใดยายรินบ่รู้เด้อบาดนี้เอ้าอดีตสามีก็มองหน้ายายรินยายรินเห็นสายตาแล้วยายรินเลยรู้รู้สึกผิดพี่น้องก็ฉันกินบ่ได้น่ะเออหิวข้าวมากกว่าพี่น้องเลียมหม้องใดก็บ่มีข้าวขายอ่าคือบ้านเรามีแต่แนวกินฝรั่งเนาะค่ะเนาะส่วนอ่ายายรินก็บอกว่าฉันฉันฉันกินบ่เบิดดอกพ่อปู่นั่นก็ดีอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นก็ว่าเออกินบ่เบิดก็บ่เป็นหยังเธอยังบ่ทันได้ชินติล่ะเนาะว่าซั้นยายรินก็พยายามฟังเพิ่นเว้าเพื่อให้ชินกับสำเนียงของคนอังกฤษแท้ๆเนาะค่ะเนาะเออก็พยายามเว้าอ่าปู่ย่าก็บอกว่าบ่เป็นหยังเธอกินบ่เบิดก็บ่เป็นหยังดอกว่าซั้นวางไว้หั้นล่ะว่าซั้นว่าบาดนี้เพิ่นก็พาเมือบ้านพี่น้องคะสามีก็นั่งรถมานำเนาะค่ะเนาะพามาบ้านมาฮอดบ้านยายรินก็มาอุ่นข้าวอั่นข้าวกล่องน้อยๆที่ยายรินซื้อมาถิ้มไว้ในตู้เย็นนั่นล่ะค่ะทีนี้ก็มาคนแจ่วบักพริกผงบีบบักเขือเทศใส่แทนอั่นบักนาวพี่น้องแต่กี้นั่นยายรินก็บ่ทันรู้เนาะว่าอันใดเป็นอันใดอันบักนาวหน่วยเขียวๆนี่ยายรินก็หาบ่ทันเป็นรู้แต่ว่าอันหน่วยเหลืองๆค่ะพี่น้องคะบาดนี้ก็บีบใส่แฟนก็เลยถามขึ้นเธอกินบ่อิ่มซั้นบ่ฉันนึกว่ามันเธออิ่มตั้งแต่อยู่ร้านแล้วบ่แม่นติว่าซั้นว่าเขาก็สิถามด้วยที่ว่าเพิ่งออกจากร้านอาหารมามาถึงบ้านทำไมเธอทานข้าวฝรั่งด้วยความสงสัยพี่น้องเขาก็อาจจะบ่ได้มีเจตนาร้ายอิหยังกับเฮาดอกณตอนนั้นยายรินก็เลยบอกว่าที่รักอันฉันกินบ่ได้ดอกฉันบ่เคยกินน่ะมันจืดมันฉันฉันอยากกินบักพริกฉันอยากกินอิหยังที่เผ็ดๆถ้าฉันบ่ได้กินบักพริกกับข้าวนี่มันรู้สึกว่าฉันบ่ได้กินอิหยังเลยหมดมื้อเออขอฉันกินข้าวซะเนาะเออก็บอกเพิ่นจั่งซี้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องการมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกใหม่ๆณตอนนั้นโลกโซเชียลก็บ่รู้จักบ่รู้สิไปสั่งอาหารกินทางใดเขาพาไปไสก็จั่งได้ไปพี่น้องเอ๋ยสบจังหวะเป็นปีที่หนาวเหน็บบาดนี้บ่มีหม้องไปไม่รู้จักคนไทยแม้แต่คนเดียวอยู่ประมาณอ่าจนเกือบเข้าคริสต์มาสพู้นเดะพี่น้องคะค่ะเรื่องราวของยายรินตอนมาใหม่ๆเป็นอิหยังที่ทรหดอดทนมากๆนะคะอ่าอยากสิบอกฝากถึงสาวฝอหรือว่าเพื่อนๆหลายๆท่านที่สิเดินทางเส้นนี้อ่าให้มีความอดทนอ่ ให้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้นะคะ ถ้าสิมาสู้ชีวิตอยู่ต่างแดน ในกรณีนี้ปัจจุบันนี้ทุกคนมี Facebook มีโลกออนไลน์อยู่ในมือถือพร้อมเรียบร้อย คุณมาคุณก็รู้อยู่แล้ว ข้อมูลว่าคุณจะสั่งอาหารไทยได้ที่ไหน คุณจะหางานได้ที่ไหน คุณจะ หาช็อปไทยได้ที่ไหน มันเป็นอีหยังที่ง่ายสำหรับหมู่เจ้ามากๆนะคะ แต่ว่าสำหรับยายรินณตอนนั้นมืดแปดด้านพี่น้องเอ้ยมืดแปดด้านค่ะพี่น้องคะจนกระทั่งโดนไปกะจั่งค่อยหลายเดือนไปกะจั่งค่อยมาได้ ติดต่อ ติดต่อเพื่อนคนไทยนำกัน ก่อนที่สิไปหาเพื่อนคนไทยนำกัน พี่น้องเอ๋ยพี่น้องรู้บ่ในแต่ละมื้อที่ที่อดีตสามียายรินสิไปเฮ็ดงานนี่ เลาวางเงินไว้เทิงโต๊ะกับข้าวให้ยายรินห้าปอนด์ ห้าปอนด์นี่บ่ได้ทุกมื้อเดะพี่น้องเพิ่นวางไว้เพื่อว่ายายรินเพราะว่าโทรศัพท์เลาเติมเงินให้แล้วเลาวางเงินห้าปอนด์ไว้เทิงโต๊ะกับข้าวก่อนเลาไปเฮ็ดงานเพราะว่ายายรินตื่นทีหลังค่ะพี่น้องคะทีนี้ยายรินก็กำเงินห้าปอนด์น่ะซุมื้อซุมื้อพี่น้องมีมื้อหนึ่งยายรินไปทาวน์ตัดสินใจย่างไปทาวน์คนเดียวไปหาย่างเบิ่งอันนั้นอันนี้พี่น้องเอ๋ยเสื้อกันหนาวหนาวหลายเฮ็ดจั่งใดก็บ่อุ่น พี่น้องจ๋าเงินห้าปอนด์ที่เพิ่นถิ้มไว้ให้แต่หลายมื้อนั่นน่ะกำจนว่าเหี่ยออกมือพี่น้องบ่กล้าใช้รู้สึกว่าห้าปอนด์มันเยอะมากสองร้อยกว่าบาทเนาะค่ะเนาะมันเยอะอีหลีเพราะว่าเราเฮ็ดงานมื้อหนึ่งแต่กี้เฮ็ดงานโรงงานบ้านเราก็มื้อละร้อยกว่าบาทเออในความรู้สึกว่าเงินห้าปอนด์บ้านเขาคือมีค่าแท้ค่ะพี่น้องคะ ยายรินย่างเข้าไปในร้านขายของมือสอง เป็นเสื้อกันหนาวตัวแรกที่ยายรินซื้อให้ตัวเองก็คือ second hand นะคะเสื้อกันหนาวมือสองอุ่นอุ่นนะนะพี่น้องยายรินก็บ่รู้ว่าอ่า สิต้องเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าเขาเจ้าเอามาแขวนขายยายรินก็ไปเลือกเอาตัวที่หนาที่สุดอ่าเลยจ่ายไปรู้สึกว่าจะสองปอนด์กว่าบาทถ้าเป็นเป็นเงินบ้านเราก็ร้อยกว่าบาทเนาะค่ะเนาะณตอนนั้นพี่น้องคะเสื้อตัวนั้นยายรินใส่อยู่สามปีพู้นเดะพี่น้องเป็นเสื้อกันหนาวตัวแรกที่ยายรินได้ซื้อให้ตัวเองก็คือ second hand นะคะ <laughs> ค่ะ อดีตสามีเลาบ่ได้ซื้อเสื้อกันหนาวให้ยายรินอันนี้ก็บ่โทษเลาดอกด้วยความที่เขาอาจสิบ่รู้เนาะค่ะเนาะค่ะทีเนี้ยสิ่งที่ ยายริน น้ำตาไหลก็คือ มื้อหนึ่งหลังจากที่ อ่าอดีตสามีได้ซื้อซื้ออ่า เบอร์ โทรศัพท์ ของอังกฤษให้แล้วก็พาไปเอาโทรศัพท์ อ่าใน contact เนาะค่ะเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็บอกยายรินว่า เธอต้องไปหางานเฮ็ดเด้อว่าซั่นอ่า number insurance ฉันก็ขอให้แล้วว่าซั่นพี่น้องจ๋าทุกคนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่แล้วจะต้องมี number insurance นะคะ number insurance นี่สิเป็น number การอ่าอ่าเวลาเราไปสมัครงานทุกคนจะต้องมีค่ะพี่น้องคะคล้ายๆบัตรประชาชนของเราเลยค่ะเราสิต้องมี number insurance อ่าเวลาเราขอสมัครงานหม้องใดหม้องหนึ่งหรือทุกๆที่ใน ยู เค นะคะพี่น้องคะค่ะพอแฟนบอกว่าจั่งซั้นยายรินก็แนมเบิ่งหน้าเลา เอ้า ฉันคือสิได้เฮ็ดงาน ณ ตอนนั้นยายรินบ่ได้รับรู้เลยว่า ฉันมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ฉันจะต้องหางานทำยายรินเข้าใจว่าผัวสิต้องเลี้ยงเราเด้พี่น้องด้วยความสัตย์จริงเอาผัวแล้วว่ามันได้เป็นเมียฝรั่งแล้วสิได้สำบาย มันบ่แม่นนะพี่น้อง ชีวิตของเราจะกลับกันกับสิ่งที่เราคิดทันทีเมื่อคุณมาถึงที่นี่แล้วนะคะ อันนี้ยายรินก็เว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ หลังจากอดีตสามีบอกว่าเจ้าต้องไปหางานเฮ็ดเด้อว่าซั่นว่าน่ะ เอ้า บ่ปากพี่น้อง ขมอยู่ในหัวใจน้ำตาพังยาวๆ อั่นก็คิดน้อยใจว่าเอาฉันมาแล้วเลี้ยงฉันบ่ได้เอาฉันมาเฮ็ดหยังว่าซั้นฉันสิไปหาเฮ็ดงานไสล่ะว่าซั้นถามเขาพี่น้อง ยามเธออยู่ซื่อๆเธอบ่ได้ไปไสเธอบ่ได้เฮ็ดอิหยังเธอก็ย่างออกไปทาวหาเบิ่งนำอ่าหน้าต่างน่ะ เขาสิติดป้ายประกาศไว้หาเบิ่งอ่าแล้วก็เอามาบ้านฉันสิอ่านให้ว่างานอันใด พี่น้องเอ๋ยเขาบอกจั่งใดก็เฮ็ดนำเขาเบิดด้วยความที่ว่ามาแล้วต้องกัดฟันสู้ ไม่ว่าชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่จะเจออะไรก็ช่าง ฉันจะต้องอยู่ให้ได้ ฉันจะต้องกัดฟันสู้ สิ่งที่ยายรินคิดณตอนนั้นไม่ได้ห่วงตัวเองเลย คิดอย่างไร ความฝันที่ฉันเคยฝันไว้จะสำเร็จ คิดอย่างไร คิดฮอดลูก ฉันอยากมีอนาคตให้ลูก คิดเท่านั้นพี่น้องคะกัดฟันสู้ย่างเข้าไปในทาวซุมื้อซุมื้อพี่น้องไปส่องเบิ่งหน้าต่างหม้องหั้นหม้องนี้ว่ามีป้ายรับสมัครงานแม่บ้านบ่อันนั้นอันนี้ พี่น้องเอ๋ยชีวิตยายรินอยู่จั่งซี้จน จนว่าได้เข้าใน Job Centre ก็จั่งค่อยได้ไปกดเบิ่งเออไปถามฝรั่งว่ากดจั่งใดก็ไปอ่านเบิ่งเฮ็ดซุอย่างซุแนวคลิปนี้ยายรินก็ได้เฮ็ดไว้แล้วพี่น้องคะคันพี่น้องอยากเบิ่งอยากฟังว่าเรื่องราวเป็นจั่งใดยายรินอ่าของยายรินย้อนไปเบิ่งคลิปเก่าๆของยายรินเด้อค่ะเด้อยายรินมีเว้าให้ฟังหมดของการมาใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอ่าช่วงช่วงหนึ่งเนาะค่ะเนาะยายรินเฮ็ดคลิปไว้ให้พี่ให้น้องอ่าได้เบิ่งได้รับฟังอยู่ ส่วนคลิปนี้ยายรินก็เอามาเว้าสู่ฟังถึงตอนนี้ ส่วนตอนต่อๆไปว่าเป็นหยังจั่งได้หางานได้งานอิหยังได้เฮ็ดอิหยังแหน่งานแรกคืองานอิหยังเริ่มต้นเจอคนไทยแบบใด จะมีอยู่ในคลิปเก่าๆของยายรินที่เฮ็ดไว้ในช่วงต้นๆเด้อค่ะเด้อไปหารับชมรับฟังได้ว่าชีวิตอ่าของลูกผู้หญิงคนหนึ่งที่ที่หอบเสื้อผ้าหนีนำเขามา <laughs> เอ่อมาฮอดต่างแดนเนี่ยเริ่มต้นจั่งใด ส่วนคลิปนี้อ่าของการเริ่มต้นชีวิตแรกๆก็สิจบลงในคลิปนี้ก่อน เพราะว่าคลิปถัดๆไปยายลินได้จัดไว้ให้แล้ว ลงไว้แล้ว ซึ่งพี่น้องสามารถรับชมย้อนหลังได้นะคะ ดังนั้นคลิปนี้ยายลินก็สิขอจบอ่าการมาใช้ชีวิตแรกๆอ่าเพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็อยากขอบบุญขอบคุณ FC พี่อัญญา เจ็ดสิบสาม แล้วก็ FC หลายๆท่านที่สอบถามเข้ามาว่า อยากรับรู้ความรู้สึกตอนยายลินมาอังกฤษใหม่ๆ เป็นจั่งใดแฟนดูแลบ่ดีบ่นี่คือฝรั่งที่ดูแลยายลินช่วงแรกที่ยายลินมานะคะค่ะหลังจากที่อ่าบอกให้ยายลินหาการหางานแล้ว ไปจั่งใดต่อก็ไปรับชมย้อนหลังได้เด้อค่ะเด้อค่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่มารับชมรับฟังอ่าเรื่องราวของยายลินจนมาฮอดตอนนี้อ่าจั่งใดก็ขอให้พี่ให้น้องอยู่ดีมีแฮงอ่าประสบแต่ความโชคดีมีชัยเฮ็ดสิ่งใดอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะเฮาสิมาหากันอีกในคลิปหน้า มีอีหยังดีๆหลายอย่างมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังคือเก่า คลิปนี้ยาวเวินเวอเวินเวอพี่น้องค่ะพ้อกันคลิปหน้านะคะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย